วันนี้นะครับผมมี SUZUKI Celerio เครื่อง 1.0 เกียร์ออโต้ปี 2021 มารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะครับ คันนี้งวดเป็นแค่ 3,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะ คันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดง ได้สีขาวเดิมโรงงานนะครับผมไฟหน้าฮาโลเจน แล้วก็คันนี้เราจัดสเกิร์ตให้รอบคันนะครับเนี่ยล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ เปลี่ยนยางให้แล้ว4เส้นนะ ตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วยอ่ะนะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยไฟเบรกจุดที่3นะครับไฟท้ายเดิมโรงงาน ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะ ฝาท้ายเป็นรถมือเดียวป้ายแดงสภาพเดิมๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปนะคุ้มแน่นอนอ่ะโอเค มาดูภายในกันนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับนี่เปิดภายในเข้ามานะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยตัวนี้จะคุมโทนดำนะครับกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กคู่หน้านะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 84,000 กิโลแค่นั้นนะครับ นะครับมาดูในส่วนของเบาะข้างหลังครับตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าเดิมสวยๆแบบนี้นะเราทำการซักล้างอบโอโซนแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับย้ำก่อนนะตัวนี้เป็นตัว GL นะครับ 1.0 ออโต้นี่ครับสภาพห้องเครื่องนี่นะครับผมฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบเบรก ABS นะครับเนี่ยเครื่องเดิมๆ 1,000 สวยๆคันหน้าสวยๆนะผมรับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับใครที่หารถเก๋งค่างวด 3,000 กว่าบาทอยู่โทรเลย 0812386699